สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปรับของฟรีนะ ให้ทุกคนอะวาร์ปตามเรามาเลยนะ มันจะเป็นแท่นเอาไว้กระโดดนะคะทุกคน quest ก็คือให้เราอะมากดสร้างบ้านตรงนี้เลยนะ เหมือนเดิมเลย คือแบบมันเป็นแบบ map ตามธีมแบบ tycoon นะคะทุกคน วิธีการได้รับของฟรีก็คือเราต้องถึงเลเวลร้อยเลยนะ ถึงเราจะได้ของฟรีทั้งหมดนะคะทุกคน ซึ่งแต่ละเลเวลนะคะทุกคนก็จะได้ของฟรีนะ นี่ของฟรีก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าจะ lag นะคะทุกคน เซิร์ฟเวอร์รองรับได้แค่ห้าคนนะ ไม่ lag แน่นอน ให้เราอะสร้างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่าขีดข้างบนอะมันจะเต็มนะ มันก็จะได้มาหนึ่งเลเวลนะคะทุกคน อาจจะทำนานนิดนึงนะคะทุกคน แต่สวยมากๆเลยนะคะทุกคน ของอะหมดไวมาก ถ้าเรากดสร้างแบบนี้ไปได้ไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าหินตรงเนี้ยที่เราเอาไว้สร้างมันหมดนะคะทุกคน ให้เราอะมาตรงนี้เลยนะ มันจะมีตรงนี้นะคะทุกคน ให้เรากระโดดเอาเลยนะ แต่ถ้าทุกคนไม่มีนะคะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มัน bug นะ ให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะคะทุกคน ซึ่งของไม่หายแน่นอน แต่เรามีอะไรจะสารภาพนะคะทุกคน ตอนแรกอะเราจะสอนรับของฟรีที่มันเป็น เป็นเหมือนแบบกระโปรงนะคะทุกคน แต่เราดันไปลบไฟล์อ่าเสียดายมาก